โรงเรียนวัดสำนักตะฆ่า ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ ตำบลสนามคลี อำเภอเมือง สุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีเนื้อที่ สี่ไร่ สามงาน มีบุคลากรทั้งสิ้น สิบห้า คน มีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน สีประจำโรงเรียน สีเขียว ชมพู ปัจจุบันมีนายพิสิทธิ์แก่นทอง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้งาม เอกลักษณ์ของโรงเรียน ภูมิทัศน์สะอาด บรรยากาศน่าเรียน การดำเนินงาน ขับเคลื่อนคุณธรรม สี่ ดาว โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับ โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ สี่ ดาว ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม โดยเป็นวิทยากรด้านคุณธรรม ผ่านการประเมินที่เกี่ยวข้องกับด้านคุณธรรม มีผลงานทางด้านวิชาการ นวัตกรรม หรือผลงานด้านอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรม และเป็นผู้นำกิจกรรมด้านคุณธรรมในระดับต่างๆ มีการดำเนินการยกระดับโดยจัดกิจกรรมในระดับ สาม ดาวครบทุกข้อ มีนวัตกรรมการสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วมของครูสู่คุณธรรม โรงเรียนมีการสร้างเครือข่าย นวัตกรรม การมีส่วนร่วมของครูสู่คุณธรรม โดยที่โรงเรียนมีการศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับโรงเรียนภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุพรรณบุรี และโรงเรียนในต่างจังหวัด มีการจัดกิจกรรมครอบครัวคุณธรรม นำสังคมเข้มแข็ง ผู้นำดี ผู้ตามเด่น โดยการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้กับนักเรียน โดยการเริ่มต้นจากที่บ้านและครอบครัว ข้าราชการครูได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นหนึ่งหมื่นคุรุชนคนคุณธรรมระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ เช่น เอกสาร แผ่นพับ วารสาร สื่อสิ่งพิมพ์ เสียงตามสาย และทางเว็บไซต์ของโรงเรียน ให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับทราบ ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวความคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่นๆ โดยการจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดทำโครงสร้างหลักสูตร สถานศึกษาที่บูรณาการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีแผนจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการด้านคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ด้านความรับผิดชอบ ความมีวินัย ความพอเพียง และคุณธรรมที่พึงประสงค์ เชื่อมโยงสู่เนื้อหาสาระในรายวิชาที่สอนทุกระดับชั้นให้ครอบคลุมถึง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ นักเรียนสร้างเครือข่ายผู้นำเยาวชนกับโรงเรียนอื่น ในด้านคุณธรรม บูรณาการด้านคุณธรรมที่สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา หรือกรอบแนวความคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนกล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้องและเหมาะสมในสถานศึกษา ชุมชน และสังคม โดยส่งเสริมให้มีช่องทางในการแสดงออกทั้งในและนอกสถานที่อย่างสร้างสรรค์ นักเรียนทำโครงงานคุณธรรม ด้านคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวความคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นำเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม สามารถเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ รวมถึงเผยแพร่สู่สาธารณชนในแบบต่างๆ อาทิเช่น การจัดนิทรรศการโครงงานคุณธรรมร่วมกับกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่น กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมประชุมผู้ปกครอง กิจกรรมวิชาการ และการเข้าร่วมในการแข่งขัน กิจกรรมโครงงานคุณธรรม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับกลุ่มโรงเรียน และระดับเขตพื้นที่การศึกษา มีการจัดตั้งชุมนุมให้กับนักเรียนในการปฏิบัติกิจกรรม ขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมกับชุมชน ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลสนามคลี นำสิ่งที่เหลือใช้กลับมาใช้ใหม่ให้เกิดคุณค่าในรูปแบบของการรีไซเคิล เพื่อให้เกิดการประหยัดมัธยัสถ์ร่วมกันทำให้ชุมชนสะอาด และเกิดเป็นองค์ความรู้สู่ชุมชน ในด้านคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม เกิดการร่วมมือของชุมชน โดยการจัดโครงการถุงนมกลับใจ นำถุงนมของนักเรียนที่ได้จากโรงเรียนในแต่ละวัน กลับมาประดิษฐ์เป็นรูปแบบของถุงรีไซเคิล และขยายผลสู่ชุมชนเพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรม